ทางนี้ก็
ไม่ต้องยืนตรงหันข้าง
วันนี้ Love at First Bike พามาเที่ยว ที่นี่เรียกที่ไหนเจ๊แต๋ว
ลาดหลุมแก้ว
ลาดหลุมแก้ว
พามาเที่ยวก็ต้องให้ซ้อนท้ายมาสิครับ
อันนี้
ไม่ให้ปั่นมานี่
มีคนแซวแล้วเสือน้องออฟแซวแล้ว
ได้แล้ว
วันนี้เสือน้องปุ้ม เห็นไหมขาหายอย่างเรียบร้อย
งวดหน้า ขอซ้อนท้ายผมบอกเลย
ตอนท้ายก็ไม่ยอม
ไม่
โอ้โห
แต่
วันนี้ลมแรง
อาชีพค่ะขอบคุณของสูงดี
นอนไม่เลยปุ๊บ
เป็นอาชีพเลย
อยู่ตรงนั้นแหละ ร่างมัน
อันตราย รถ
วันนี้ลมแรงครับ
ปุ๊บนอนอย่างเงี้ย
อากาศดี
นอนไปเลย
ทุ่งข้าวเขียวขจีสวยงาม
นอนตามลมเนี่ยเราไปไม่ต้องไปจับ เราไม่ขวาง เราทำตัวรีบๆไงเนี่ย
สวยมากวันนี้บรรยากาศดี ลาดหลุมแก้ววันนี้เรามาพักรถอยู่ที่ วัดเจดีย์หอย แล้วเราก็ปั่น เลียบริมคลอง แล้วก็มาหยุดพัก ในบริเวณแถวทุ่งนา
คลื่นไหมคลื่นมาแล้วลมมาแล้ว นั่นคลื่นตุ้ยตุ้ย กำลังมีคลื่นเร็ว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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เราจะเห็นคลื่น ของใบ
ยอดหญ้ายอด
ยอดต้นหญ้าต้นข้าว
ตรงนี้จะเห็นชัดเลยเนี่ยข้าวต้นยังอ่อนอยู่นะ
เดี๋ยวทุกครั้ง
ความสวยงามที่เรา มาเที่ยวกันวันนี้
นี่ชัดได้สวย
นี่เสือน้องซันวันนี้ดูท่าทางจะแข็งแรงกว่าคุณพ่อคุณแม่สิใช่ไหมน้องซัน วันนี้มาโดด
ตรงนั้นนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้ไม่ถ่ายนะคะถ่ายครึ่งเดียว5
นี่
4 3 2 1
อย่ารีบนะเดี๋ยวสั่น
สั่นมาก สั่นมากมือมันสั่น
อย่ารีบถ่ายเดี๋ยวสั่น
นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไป ของวันอาทิตย์สบายๆวันนี้มาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน ชมวิวชมสวน
ว่าเราล้มตั้งนานเราไม่ได้เจ็บ
ตลอดเวลา
นี่อย่างที่สูงนี่ไม่มีจุกล้มไม่รู้กี่รอบ
เจ็บไปแล้วเจ็บไป
ถ้าวันไหนไม่ใส่นี่จะ
จะล้ม
ลงทันที
วันไหนใส่ไม่ค่อยล้ม
วันไหนใส่มั่นใจ
หรือว่าล้มแต่ป้องกันได้
ไม่ได้จะล้มมันต้องล้ม
ป้องกันได้
จะล้มมันต้องล้มวันนั้นคุณปุ้มไม่ได้ใส่ขายาวใช่ไหมคะ
ต้อง
ถ้าใส่ก็จะเบาไปนะ
โอ้ฟ้าสุดตาดีจัง
ใส่ขาสั้น
ใส่ขายาวก็เป็นแค่รอยถลอก
พอโค้งมาปุ๊บอ้าวแม่ไปไหน
ทุกทีขี่นำริ้วริ้วสักพักผมก็ตามแซงก็หายเรา
หาย
อ้าวแม่ไปพอมองไป
ตั้งนานหายไปไหน
ข้าง
เพราะ
แม่ไปไหน
ทาง
โทรศัพท์รถล้มขี่ไม่ได้
โอ้โห
โต้มันโหแล้ว
จากที่ไกลๆเลยเหรอคะ
เสียมากเลยเหรอคะ
ไอ้ดอกไอเกียร์ดอกเอามันคดงอไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้แสดงว่าข้างหน้าลง
แล้วต้องเข้าโรงซ่อมศูนย์ซ่อมไปเลย
ก็ไปถึงเขาก็ดัด
วันนี้สบายๆ
เอาเลยเอาเลย
บรรยากาศร่มรื่น
เด็กแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อ
ไปกระแทก